ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook ดูดวงความรักกับ Alvisoat My Tarot นะจ๊ะ วันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับชาวราศี ทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ โดยการอ่านเป็นการอ่านโดยรวม General Reading ไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะ มันเป็นดวงโดยรวมเพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้ อะไรที่ดีเอาไปอะไรที่ไม่ดีวางไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็นการรายชีวิตนะจ๊ะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะ ก่อนที่เราจะรับชมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องสุขสันต์วันเกิดกับคนที่เกิดในช่วงประมาณเดือนธันวาคมทุกๆท่านนะคะ ขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆในเดือนเกิดของคุณนะคะต้อนรับเทศกาลปีใหม่ไปด้วยเลยเนาะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้คุณคิดอะไรอย่างที่คุณสมปรารถนานะคะ โอเค การอ่านของโอ๊ตจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามหลูดนะ คือคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ รายละเอียดต่างๆ สามารถคลิกดูที่ description ด้านล่างได้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า ว่าดวงความรักของพวกคุณแต่ละ สิบสอง ราศีเป็นอย่างไรกันบ้าง สวัสดีชาวราศีธนูทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มอ่านดวงความรักของคุณเลย เริ่มที่คนโสดก่อน คนโสด สถานการณ์ความรักของคนโสด เหตุการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างจ้าในอดีตของคุณ ไพ่พลังงานของสี่เหรียญ อืม ไพ่ของตัว Six of Swords อืม ไพ่ของพลังงาน เก้า เหรียญ ต่อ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  Page of Swords Nine of Cups Page of Cups ทีเมส พลังงานความรักความสัมพันธ์ในอดีตค่อนข้างจะเป็นคนที่ถามว่ามีความรักเข้ามาในชีวิตไหมก็มีความรักเข้ามาในชีวิตแหละ แต่เจ้าชะตาค่อนข้างจะเป็นคนที่บ้างาน แล้วก็ค่อนข้างจะแบบโฟกัสในเรื่องของการใช้ชีวิตส่วนตัวซะส่วนใหญ่เลยไม่ค่อยได้คาดหวังกับความรักที่เข้ามาเท่าไหร่ Nine of Wands และ Nine of Cups กับ Nine of Pentacles ดูเป็นแบบ แบบยังไงดีล่ะ แบบคนที่ไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของความรักอะคือมีความสุขกับตัวเองเฮฮากับเพื่อนฝูงและครอบครัวไปซะอย่างนั้นน่ะ มีคนเข้ามาก็รู้สึกห่วงพื้นที่ส่วนตัวห่วงพื้นที่ความโสดของตัวเองอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ไว้ใจคนใหม่ๆที่เข้ามาเท่าไหร่นักในทีเมสมันเลยเป็นรูปแบบของการที่ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักอาจจะดูชะลอตัว แต่เรื่องของการงานและการเงินค่อนข้างจะมาในทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าในอดีตที่ผ่านมามีคนรักคนมีใครเข้ามาจีบไหมก็มี มีความรักเก่าๆ มีทั้งความรักใหม่ๆเข้ามาแหละ แต่ตัวเจ้าชะตาค่อนข้างจะดูรู้สึกว่าไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับใครในช่วงเวลานี้ อยากจะโฟกัสในเรื่องของการงานซะส่วนใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน่อยสิว่าแล้วเดือนเนี้ยความรักความสัมพันธ์ของคนโสดเนี่ยจะมีอะไรที่มีเรื่องน่ายินดีในปีใหม่ไหม ในก่อนเข้าปีใหม่ไหมจ๊ะชาวราศีธนู ช่วงวันเกิดของคนช่วงเดือนเกิดของคุณเนี่ยจะมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ไหมจ๊ะ ธนู คนโสดเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เดือนเกิดของคุณโอ๊ตมองว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างที่มี big surprise เกิดขึ้นแต่ไม่ใช่เรื่องของความรัก อาจจะเป็นเรื่องของการงานของคุณที่คุณคาดหวัง The Star เนี่ยมันคือการที่ Popular มีคนเข้ามาน่ะมี แต่ว่าเจ้าชะตารู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับใครในช่วงเวลานี้ ก็ดีแล้วแหละ เพราะว่าไพ่ของตัว Seven of Wands น่ะ ไอ้ Seven of Swords น่ะใบที่ใบเนี้ยใบที่หกอ่ะ มันเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีคนเข้ามาก็เหมือนหมาหยอกไก่อะเธอ ไม่ได้แบบ เอออยากจะจริงจังหรืออะไร คือเหมือนหยอกหยอกกันเฉยๆอะ Six of Pentacles เขาเลยบอกว่าให้ไปมุ่งเรื่องของการงานการเงินดีกว่า ความรักอาจจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการ แต่ว่าเวลานี้ถามว่ามีคนเข้ามาไหมที่แบบว่าใช่แล้วแบบตรงสเปค มันมีแหละ แต่ว่าคือมันเปอร์เซ็นต์มันเหมือนกับแบบ เธอหาเต่าในบ่อปลาดุกอะเออ ใช้คำเนี้ย คือมันก็มีแต่ว่ามันค่อนข้างจะหายาก แต่ว่าความรักความสัมพันธ์ที่มีอยู่ มันก็ดูรู้สึกว่าให้คุยคุยกันแบบเป็นรูปแบบของพี่กับน้องหรือเพื่อนคุยกันจะดีที่สุด คือตอนนี้ไม่อยากให้วุ่นวายในเรื่องของความรัก ให้ไปโฟกัสในเรื่องของการงานและการเงินจะเด่นมากกว่าในช่วงเวลานี้ เพราะ The Star ค่อนข้างจะ popular มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของงานของคุณและส่งผลในเรื่องของ budget ในเรื่องของการเงินที่คุณจะได้ด้วย อ่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่คุณลองไป ดูพิจารณาดูเอาแล้วกัน แต่ความรักเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าจะคิดจะเปิดใจคุยกับใคร ศึกษาดูใจดีๆ ขอแนะนำให้ไปศึกษาดูใจเขาดีๆก่อน หรือว่าไปเช็คประวัติให้โอ๊ตหน่อยว่าคนคนนี้เขามีอะไรบางอย่างที่ปิดซ่อนไว้หรือเปล่าสำหรับคนที่ว่าคุณรู้สึกว่าเอออยากจะคบกับคนคนนี้หรือว่าคนคนนี้เขาดีนะ เช็คประวัติให้โอ๊ตก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน เพราะว่ามันมองดูแล้วมันไม่ได้ว่ามีเรื่องดีๆเข้ามาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เพราะมันเป็นไพ่แปดถ้วยอ่ะเธอพอแปดถ้วยมันขึ้นมาในตำแหน่งที่ แปดและไพ่พลังงานตำแหน่งที่เก้าเป็นไพ่พลังงานของ King of Wands เรามองว่าความสัมพันธ์นี้ มันเป็นขึ้นสิบดาบไงมันเลยยังไม่โอเคกับความรักเพราะฉะนั้นเลยบอกให้เจ้าชะตาโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินไปก่อนจะดีกว่าความรักเขาท่านจะต้องเบรกไว้ก่อนหรือว่ามีคนเข้ามาก็คุยคุยกุบกิบกุบกิบไม่ต้องรีบร้อนกันหรอกอืมในตอนนี้ อ่ะขอดูจากหน้าไพ่ซิเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรต่อจ๊ะ เอาคำบทสรุปมันจะมาเวทีไหน บทสรุปในเรื่องของความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อขอหน้าไพ่หน่อยเร็ว ทีเมสขึ้นอีกแล้ว ไพ่พลังงานของ Four of Pentacles อืม ไพ่พลังงานของเด็กถือถ้วย เก้าถ้วยจ้ะ สิบไม้เท้าจ้ะ ห้าเหรียญจ้ะ และจบด้วยไพ่พลังงานของ Two of Wands และ Two of Swords พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย เหตุการณ์ที่มองจากเอาคำบทสรุปเขาเลยบอกว่า รักษาจิตใจรักษาหัวใจดวงเล็กๆของคุณไว้ก่อนดีกว่า ยังไม่พร้อมที่จะต้องเปิดใจในตอนนี้ เพราะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามา มันค่อนข้างจะไม่ค่อยโอเค มันเป็นสิบไม้เท้ากับไพ่ห้าเหรียญที่มาแบบหนักๆและต้องแบกอะเธอ หรือแบบมาแบบงงๆทำให้คุณคิดมาก ให้ตัดสินใจว่าให้ไปในเรื่องของการงานการเงินซะส่วนใหญ่จะดีที่สุด ความรักมีไว้คุยแบบกระปิดกระปอยได้แต่ไม่ต้องแบบสานสัมพันธ์ในตอนนี้ ถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ก็ไม่ต้องรีบร้อนมันจะดีที่สุดในความรักความสัมพันธ์นะจ๊ะ อืม อ่ะขอดูหน่อยสิว่าเหตุการณ์ความรักของคุณเนี่ย พอมันเจอเวทีเนี้ยให้พลังงานของตัว Romance Angel Oracle Card เขามีคำแนะนำอะไรให้เราบ้าง เคเมรี่ อ่ะขออีกใบหนึ่งสิ อืม โอเคไพ่ก็บอกประมาณตามตัวที่เราเคยขยายว่า อะไรที่มันไม่ใช่ก็คือมันไม่ใช่ อะไรที่มันใช่เดี๋ยวมันจะใช่ คุยไปดูไปแนวโน้มความสัมพันธ์ถ้ามันไม่ work ก็แค่ปิดมันไป มันอาจจะไม่ใช่ในเวลานี้ หรือความรักความสัมพันธ์ยังไม่ถึงเวลาของมัน เคมีคนที่เคมีเข้ากัน หรือความสัมพันธ์ที่มันมีอะไรหลายอย่างที่สามารถ support กันได้ เป็นจุดที่ดีที่คุณควรจะหาคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตคุณ แต่ถ้ามันยังไม่เจอยังไม่ใช่ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ทำโฟกัสในเป้าหมายของตัวเองทำ goal ของปีนี้ให้เสร็จและวาง goal ปีหน้าให้เรียบร้อย เดี๋ยวความรักดีๆจะวิ่งเข้าหาคุณเอง ขอให้คุณหันมาโฟกัสกับตัวเองก่อน สถานการณ์จากหน้าไพ่ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรจ๊ะ สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ Virgo คนราศีกันย์ Aries ราศีเมษ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะคะ ราศีกันย์ ราศีเมษ พฤษภกันย์มังกรนะคะ ไปเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ อ่ะจบลงไปแล้วสำหรับคนโสดต่อไปขอดูคนมีคนคุยสถานการณ์คนมีคนคุยสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้าง เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ ในอดีตของคุณขึ้นห้าไม้เท้าหนึ่งเหรียญ Seven of Wands แล้วก็ อัศวินถือถ้วย อืม Judgment Magician และไพ่สามถ้วย ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้รู้สึกว่าไม่ได้มีแค่ choice เดียวมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างจะดูรู้สึกมันมีเรื่องของการที่ มันมีคบเผื่อเลือกด้วยในความสัมพันธ์นี้เหมือนคุยคุยไปก็ไม่ได้อะไรแบบชัดเจนเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าหาอีกคนนึงมาเติมเต็มในความสัมพันธ์กัน เพราะสิ่งที่เห็นมันคือไพ่ Seven of Wands นะพอมันมี Seven of Wands ขึ้นมากับไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยมันถึงเรื่องของการที่มี choice มีคู่แข่งหรือเหตุการณ์ความรักมันไม่ได้มีแค่คนเดียว แล้วก็มีไพ่อีสามถ้วยมันเป็น third party อ่ะเธอ เออ มันไม่ได้มีแค่คนเดียว มันเลยเป็นรูปแบบของความรักความสัมพันธ์ที่ ยังเอาแน่เอานอนกับคนคุยที่คุณมีอยู่ไม่ได้ ก็ไม่ผิดนะ แต่มองดูจากความสัมพันธ์ที่มีมันค่อนข้างจะดูนิ่งๆ หรือคนนี้ก็รู้สึกว่าโยนหินถามทางอยู่ว่าจะเอาไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ดีอะไรประมาณเนี้ย อืม ขอดูหน่อยว่าในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไงต่อจ๊ะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันจะมีเหตุการณ์อะไรเซอร์ไพรส์ในความสัมพันธ์ไหม เจ็ดเหรียญ The Sun Justice เราว่าเริ่มมีความชัดเจนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะ มันอะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณก่อนหน้านี้ที่คุณทำให้เขาหรือว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนที่มันดูนิ่ง ๆ เงียบ ๆ มันเริ่มมีการ take action หรือเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์เริ่มมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ชัดเจนมากขึ้น แนวโน้มความสัมพันธ์ค่อนข้างจะไปในทางที่ดีขึ้น จากหน้าไพ่เห็นไพ่พลังงานของ Seven of Pentacles กับไพ่ Ace of Pentacles กับ Three of Wands อยู่ในตำแหน่งของไพ่ The Sun สี่ใบนี้เรามองว่าความรักความสัมพันธ์เริ่มมีการพัฒนากันมากขึ้น อะไรที่ก่อนหน้านี้ทำงานหนัก อะไรก่อนหน้านี้ที่มันยังไม่ชัดเจน มันเริ่มมีการชัดเจนและเห็นภาพว่าจะวางแผนต่อยังไงในความสัมพันธ์ เออ Justice ก็คือความชัดเจน ไพ่ของ Queen of Wands การรอคอยอะไรบางอย่างที่ถึงเวลาที่มันจะเริ่มหวานแหวว ถึงเวลาที่ความสัมพันธ์จะเริ่มพัฒนากันต่อยอดไปในรูปแบบของ ลักษณะความสัมพันธ์ที่เป็นคนรักกันแล้วอ่ะ เป็นลักษณะที่แบบมีแฟนมีสถานะกันแบบชัดเจนแล้วเลยขึ้นไพ่พลังงานของตัว Six of Wands เกิดขึ้น เรามองว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยแนวโน้มมันเป็นไปได้นะที่จะได้พัฒนากันต่อ แต่จะต้องใจเย็นและยืดหยุ่นกันหน่อยผมมองดูแล้วว่าพลังงานในเดือนนี้ค่อนข้างจะไปในทางที่ดี แต่เหตุการณ์ที่มีเรื่องระวังก็คงจะเป็นเรื่องของการที่ ต้องให้เวลาคนรักเขาหน่อย หรือคนคุยของคุณหน่อย เดี๋ยวมันจะชัดเจนเองว่าคนไหนกันแน่ที่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ ในบรรดา choice ที่คุณมีอยู่นะคะ อืม อ้าวขอดูหน่อยสิว่า ความรักความสัมพันธ์เนี่ย เอาคำบทสรุปมันเป็นยังไง บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ว้าว ขึ้นไพ่พลังงานของ Four of Wands นะ หนึ่งไม้เท้าเราว่ามีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์เป็นหนึ่งถ้วยด้วยแหละ หนึ่งไม้เท้าหนึ่งถ้วยขึ้นมาในตำแหน่งอย่างเงี้ย คือดูแล้วว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างจะดู มีการเลื่อนขั้นหรือได้ช้อยในสิ่งที่คุณต้องการ ความรักความสัมพันธ์ที่อะไรที่มันไม่ใช่ก็แค่ปล่อยมันไป แล้วดึงดูดสิ่งที่ใช่ขึ้นมา ไพ่เดทในที่นี้ไม่ใช่ว่าการจบหรือยุติความสัมพันธ์นะ มันเหมือนเป็นว่าความสัมพันธ์เก่าๆสิ้นสุดลงและได้เริ่มต้นพัฒนากันไปอีกระดับหนึ่ง เหมือนกับว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้พัฒนาเป็นแฟนกัน สิ่งที่มันไม่ใช่ช้อยที่มันไม่ใช่ก็จะถูกตัดออกไป เหลือแค่คนที่ใช่ที่พร้อมจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณในอนาคต อืม ก็ถือว่าโอเคนะ อือฮึ ขอดูไพ่พลังงาน Romance Angel Oracle Card หน่อย Romance Angel Oracle Card อยากบอกอะไรกับเรา Engagement Calling your soulmate Playfulness เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนสองคน จะเริ่มมีการพัฒนากันอีกครั้ง Calling your soulmate การเรียกร้องถึงเนื้อคู่การเรียกร้องถึงความสัมพันธ์ที่ดีต่อคุณ ที่คุณเคยเรียกร้องหรือคุณเคยเฝ้าปรารถนา มันได้ดึงดูดพลังงานดีๆมาหาคุณ Engagement คนที่เป็นแนวโน้มที่ว่าใช่ เขาจะเริ่มทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้ และพลังงานความรักก็จะมีการพัฒนากันเกิดขึ้นได้ง่าย เพราะฉะนั้นขอให้คุณใจเย็นๆและทำพลังงานให้ดีที่สุด ทำความสัมพันธ์หรือบรรยากาศกับคนที่คุณอยากคุยหรืออยากสื่อสารสัมพันธ์ให้ดีที่สุด แล้วมันจะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็ได้พัฒนากันต่อ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไร สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรคะ Virgo คนราศีกันย์ อืม ธาตุ Earth ค่ะ ธาตุดิน พฤษภกันย์มังกร Virgo คนราศีกันย์ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีดังต่อไปนี้ ราศีกุม ราศีลัคนาราศีพฤษภกันย์มังกร ไปเช็คดูได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ที่คนมีคู่ คนมีคู่สถานการณ์ความรักของคนมีคู่เหตุการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไรจ๊ะ เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เหตุการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไร The Tower อืม เก้าดาบ King of Wands Six of Wands Knave of Wands เอ่อ Seven ไพ่ผู้ผิด อัศวินถือเหรียญ แล้วก็ไพ่ The Lover ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นปุบปับที่ทำให้คนสองคนเครียดระแวงกันเกิดขึ้น The Lover มาในตำแหน่งนี้ เป็นไปได้ไหมที่จะมีเรื่องของสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มี Third Party เข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้เราไม่ชัวร์นะ แต่เรารู้สึกมันเป็นไพ่พลังงาน The Lover ขึ้นมาข้างๆกับไพ่พลังงานของอัศวินถือเหรียญ อืม มันเลยเป็นรู้สึกเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้มันมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป หรืออาจจะไม่ใช่เรื่องของ third party อาจจะเป็นเรื่องของการที่ช่วงนี้ต่างฝ่ายต่างสนใจในเรื่องของตัวเองมากเกินไปจนไม่ได้มีเวลาให้คู่ครองหรือคนรักเท่าไหร่ มันเลยเกิดเหตุการณ์ความสัมพันธ์ที่ดูตึงๆอื่นๆกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ไพ่พลังงานของตัว Six of Wands รักทางไกลมีประเด็นเกี่ยวข้องไหมก็มีประเด็นเกี่ยวข้องกับรักทางไกลด้วย การระแวงเกิดขึ้นขึ้นพลังงานของ Nine of Wands เป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะระแวงกลัวเครียดในความสัมพันธ์ว่าอยู่ๆการเปลี่ยนแปลงไปในความสัมพันธ์แบบงงๆทำให้เราไม่รู้จะทำยังไงต่อหรือเราไม่รู้จะวางแผนยังไงในความสัมพันธ์นี้ มันเกิดขึ้นแบบปุบปับปุบปับเกินไปอะไรอย่างเงี้ย อืม ขอดูไพ่พลังงานของตัวในเดือนนี้หน่อยว่าเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้าง Five of Cups Knave of Swords อืม The Moon อืม Nine of Pentacles Ace of Wands Page of Swords กับ Page of Wands พูดผิด อืม Six of Swords เรามองว่าความสัมพันธ์นี้มันถึงจุดที่จะต้องพูดคุยกันแล้ว ในถึงที่อีกฝ่ายหนึ่งอัดอั้นในใจกันมานาน หรือสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่มันมีการแบบ อืม อัดอั้นกันอะคือไม่คุยกันหรือว่ามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันปิดบังกัน หรือตัวคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอึดอัดในความสัมพันธ์นี้ต้องพูดคุย แต่มองดูแล้วว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยมันขึ้น เอ่อกระต่ายถือดาบอะกับไพ่พลังงานของกระต่ายถือเหรียญ อืม เด็กถือดาบกับเด็กถือเหรียญเหรอ ถ้าเป็นแบบนี้อาจจะต้องยืดหยุ่นในการพูดคุยกันหน่อยนะ เพราะว่าดูรู้สึกว่ามันจะมีการขัดแย้งกันพอสมควร แต่ถามว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จบลงไหม ไม่จบนะ แค่อยู่ในจุดของการที่จะต้องเคลียร์กันให้ดีๆ เมื่อการเคลียร์กันดีเสร็จแล้วความสัมพันธ์ดีๆก็จะก่อเกิดกันอีกครั้งหนึ่ง อ้นมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการที่ต่างฝ่ายต่างน้อยใจหรือมีอะไรบางอย่างในใจที่ไม่กล้าพูดให้อีกฝ่ายหนึ่งรับรู้อ่ะ มันเลยมีค่อนข้างจะอึดอัดในความสัมพันธ์นี้ แต่มองดูแล้วว่าถ้ามีการเคลียร์กันเกิดขึ้นความสัมพันธ์ก็น่าจะเริ่มดีขึ้น The Star กับไพ่พลังงานของ Queen of ครับ แล้วก็ไพ่ห้าดาบเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะต้องใจเย็นๆในการพูดคุยกันหน่อย แล้วมันถึงจะ work อะ เพราะตอนนี้สิ่งที่เรามองแล้วรู้สึกขัดแย้งกันที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์และเคมีที่มันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่อืม ขอดูเอาคำหน่อยว่าบทสรุปของความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อค่ะ อืม Two of One Three Mace ห้าเหรียญ Page of Cup Four of Pentacle Devil Six of Cup เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์นี้มองว่าเดี๋ยวจะได้มีการเคลียร์กัน ความรักความสัมพันธ์จะกลับมาหวานแหววอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นไพ่พลังงานของ Six of Cup กับ Devil อะที่อยู่ในรูปแบบของการที่ยังไงคนสองคนก็ยังรักกันอยู่โหยหากันอยู่แค่ ช่วงเวลานี้มีปัญหากันต่างฝ่ายต่างขาดอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์อาจจะเป็นเรื่องของเวลาที่มีให้กันในช่วงเวลานี้ที่ไม่ค่อยมี ถึงเวลาเดี๋ยวมันได้มาคุยกันแล้วมันเคลียร์กันปุ๊บความสัมพันธ์ก็จะเริ่มกลับมาดีมากขึ้น Four of Pentacles ขึ้นเนี่ยมันมองถึงความสัมพันธ์ที่อยู่ในรูปแบบของต่างฝ่ายต่างก็คิดระแวงว่าอีกคนนึงมีคนอื่นหรืออีกคนนึงเปลี่ยนไปเพราะอะไร เดี๋ยวมันจะมีการปรับความเข้าใจกันแล้วก็ อยู่ในรูปแบบของการที่ แก้ไขหรือ edit ความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหากัน มองดูแล้วว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ยังไปต่อได้ ยังเป็น Wheel of Fortune ที่ยังสามารถไปต่อในความสัมพันธ์ได้ แค่ในตอนนี้อาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึง และทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางเป็นคิงถือถ้วยเอง เพราะฉะนั้นสถานการณ์ความรักอาจจะต้องใจเย็นๆก่อน แต่มองดูแล้วแนวโน้มกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ต้องใจเย็นแล้วก็พูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลแล้วกันนะจ๊ะสำหรับกองนี้ ขอดูไพ่พลังงานของตัว Romance หน่อย Romance Angel Oracle Card อยากบอกอะไรกับเรา ไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากพูดอะไรกับเรา ก็ขอคำแนะนำหน่อยสิ Very soon เร็วๆนี้น่าจะมีการเคลียร์พลังงานอะไรบางอย่าง engagement ของคู่ครองหรือว่าความสัมพันธ์จะมีการเข้าถึงตัวแบบปุบปับ playfulness คนสองคนจะได้มีการปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง ปัญหาต่างๆที่ก่อนหน้านี้ทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกัน จะมีการเคลียร์กันในเร็วๆนี้ การเข้าหาการพูดคุยกันของคนสองคนจะต้องมีการปรับจูนกันอีกครั้งหนึ่ง บวกกับ playfulness ที่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เริ่มมีการเข้าอกเข้าใจกันปรับความเข้าใจกันเสร็จครั้งอีกครั้งหนึ่งปุ๊บความสัมพันธ์ก็จะเริ่มดีขึ้นเอง เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ฝากเตือนเรื่องของอารมณ์นิดนึงเนาะชาวราศีธนูช่วงนี้ค่อนข้างจะอารมณ์แบบ คิดแบบฟุ้งซ่านบ่อยก็ต้องใจเย็นๆแหละ อืมลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ล่ะเขาอยู่ในราศีอะไร สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างนะ คนแรกราศีกรกฎค่ะ Cancer คนธาตุน้ำ Scorpio คนธาตุน้ำจริงๆ กรกฎพิจิกมีน ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ราศีดังต่อไปนี้ ราศีกรกฎพิจิกมีนนะจ๊ะ ไปเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็ได้ที่ description นะ มีเว็บสำหรับการเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ แค่คุณเอาวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดของเขาไปกรอกนะจ๊ะ อืม จบลงไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ดวงความรักประจำเดือนธันวาคมให้กับชาวราศีธนู ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยมันเป็นดวงโดยรวมมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง อะไรที่โอ๊ตเปิดออกมาโอ๊ตไม่ได้รับรู้ว่าคุณไปเจอปัญหาอะไรมาบ้างโอ๊ตมีหน้าที่แค่อ่านจากหน้าไพ่ในสิ่งที่หน้าไพ่ขึ้นมาแล้วโอ๊ตเชื่อมโยงกันว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ fact มันเป็นแบบนี้นะ อะไรที่คิดว่าดีก็เอาไปอะไรที่มันไม่ดีก็วางที่ตรงนี้แล้วกันเนาะพบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย